สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาสอนกีตาร์ตีคอร์ด เพลง Pattaya Lover อ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับของ Taitosmith อ่านยากอยู่นะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ คอร์ดที่จะใช้เล่นก็จะมีคอร์ด C F G E minor A minor และก็คอร์ด D minor นะครับ ในเพลงนี้ถ้าจะให้เสียงตรงกับต้นฉบับก็ใช้กาโป้ทาบที่ช่อง 4 นะครับแล้วก็เล่นในคอร์ด ที่ผมแนะนำได้เลยนะครับ แต่ในคลิปนี้เราก็จะ มาสอนเป็นแบบไม่ใช้กาโป้นะครับเสียงก็จะต่ำกว่าของต้นฉบับอันนิดหนึ่งนะครับเราก็จะร้องแบบเสียงต่ำๆนะครับ ถ้าใครยังจับคอร์ดไม่ได้ก็กดดูที่ใต้คลิปนะครับจะมีลิงก์หัดจับคอร์ดไว้ให้นะครับ ผมจะพามาหัดตีคอร์ดกันไปแบบ ไม่ถึงกับง่ายมากนะครับเพลงนี้ก็แล้วก็ ไม่ได้ยากมากนะครับ ตีแบบลงลงขึ้นขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ การตีคอร์ดนะครับลงลงขึ้นขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ด แต่ว่าในบางช่วงมันจะเล่นเป็น2คอร์ดติดๆนะครับเราก็แค่ตีลงลงขึ้นขึ้นลงแล้วก็อยู่ในคอร์ดเดิมลงลงขึ้นขึ้นลงมันก็จะเป็น2ห้องติดๆอยู่ อย่างเช่นในช่วงแรกมันจะมีคอร์ด C 2ห้องคอร์ด F 2ห้องคอร์ด G 2ห้องอยู่อย่างนี้นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลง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  ก็จะเล่นอยู่ประมาณนี้นะครับ ไอ จังหวะที่เราตีลงนะครับเราตีแบบ เรียงสายลงไปเลยนะครับแบบกรีดลงไป รึงรึงรึดรึดรึงรึงรึงรึดรึดรึง เข้าใจนะครับลงลงขึ้นขึ้นลง คือเราจะไม่ดีดไปทีเดียวนะครับเราจะไม่ดีดแบบ แต่ถ้าว่าใครไม่ถนัดก็ดีดลงไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าจะให้เสียงมัน ออกมาในแนวของ ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาเรียกว่าจังหวะอะไรในเพลงนี้ ใช้ปิกก็ได้เหมือนกันนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลง สังเกตนะครับตอนที่เราตีลง เราจะตีลง เริ่มจากสาย5นะครับประมาณสาย5หรือว่า4ก็ได้นะครับ สาย6ไม่ต้องก็ได้นะครับ เน้นไป5หรือว่า4ลงไป ตอนขาขึ้น ถ้าเรายกมือซ้ายได้สักนิดก็ดีเหมือนกันนะครับ พอเราตีขึ้นแล้วเรายก ตีให้มันเดะตีให้มันดังก่อน เหมือนว่าตีแล้วปล่อยตีแล้วปล่อยตีขึ้นนะครับ ลงลงขึ้น พอตีขึ้นแล้วยกนิดเดียวนะครับ ให้เสียงมันดังครึ่งครึ่งนะครับ มันจะดังไม่ค่อยเต็มแต่ถ้าไม่ถนัดก็ไม่เป็นไร ได้เหมือนกันนะครับตี รัวๆไปเลยนะครับแรกๆก็รัวๆไปก่อน อันนี้แบบ ไม่ต้องยกไม่ต้องกรีดก็ตีอย่างเดียวเลยลงลงขึ้นขึ้นลงธรรมดานะครับ แต่ถ้าจะให้เสียงมันออกมาปรึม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 อันนี้ก็ต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะครับ น่าจะได้นะครับสำหรับวิธีการตีคอร์ด เดี๋ยว เรามาดูกันไปทีละท่อนนะครับว่าเราจะลงคอร์ดตรงไหนบ้างตรงไหนเป็น2ห้องตรงไหนเป็นห้องเดียวนะครับ เริ่มในท่อนแรกนะครับ My name is Mr. วิชัยเราลงคอร์ด C ตรงคำว่า my เลยนะครับ My name is Mr. วิชัย I แล้วก็มาลงคอร์ด C อีกห้องหนึ่งตรงคำว่า I นะครับ I come from สกลนคร I จากจอนเรามาลงคอร์ด F นะครับ ตรงนี้คอร์ด C 2ห้องคอร์ด F ตรง I จากจอนบ้านเกิดเมืองนอนเข้ามาเรามาลง F อีกห้องหนึ่งตรงคำว่ามานะครับ มันก็จะเป็น F 2ห้องเหมือนกันเข้ามาทำงานที่พัทยา U ลงคอร์ด G นะครับ You not care I ดอกนะแม่ลงคอร์ด G อีกห้องหนึ่งแม่หน้าตาของ I บอก handsome ซ้ำลงคอร์ด C คอร์ด C ก็2ห้องเหมือนกันนะครับ handsome ลง C ไปที่ซ้ำนะครับซ้ำแล้วก็ต่อด้วยคอร์ด C อีกห้องหนึ่ง I like you แล้วก็มาคอร์ด C อีกห้องหนึ่งตรง I like you นะครับ มันก็จะเป็น3ห้อง4ห้องติดๆเลยนะครับเพราะว่าตรงซ้ำเราเล่นไป2ห้องติดๆแล้วพอเรามาลงที่ ในท่อน I like you understand I am man in พัทยาเราก็จะเล่นคอร์ด C อีก2ห้องตรงนี้มันจะเป็น4ห้องติดๆเลย เดี๋ยวเราดูติดๆในท่อนแรกก่อนนะครับ มันจะยาวไปนะครับผมเล่นให้ดูแบบช้าๆนะครับ My name is Mr. Vichai I come from สกลนคร I จากจรบ้านเกิดเมืองนอนเข้ามาทำงานที่พัทยา You not care I ดอกนะแม้หน้าตาของ I บ่แงนซ้ำ I like you understand I am man เราก็มาเล่นคอร์ด C ตรง I นะครับ I like you understand I แล้วก็ลง C อีกห้องหนึ่งตรง I am man ลง I นะครับ I am man in พัทยา I แล้วก็ I ลงคอร์ด F I see you อย่างมาซื้อตำบักหุ่งตำบักหุ่งลง F ตรงหุ่งนะครับ หุ่งข้าวเหนียว in yesterday I แล้วก็ลง G ที่ I love you I love you I want you bill มาลง G อีกห้องหนึ่งตรง bill beautiful girl เข้าใจบอบอบอลงคอร์ด C คอร์ด C ก็2ห้องนะครับตรงบอบอ I อยากฮู้แล้วก็ไปต่อในท่อน I อยากฮู้พอร้องเสียงต่ำนี่เสียงมันก็จะหมดได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่เฉพาะเสียงสูงนะครับพอเราหลบเสียงต่ำเยอะๆเสียงมันก็จะแหบไปได้เหมือนกันนะครับ ทีแรกผมนึกว่าจะมีเฉพาะเสียงสูงพอผมร้องเสียงต่ำเยอะๆเสียงมันก็หายไปได้เหมือนกันครับ จะหมดแล้วนะครับ ดูตัวอย่างติดๆนะครับ I like you understand I am man in Pattaya I see you อย่างมาซื้อตำบักหุ่งข้าวเหนียว in yesterday I love you I want you beautiful girl เข้าใจบ่ I อยากฮู้ you have พอเรามาลง I อยากฮู้ตรงนี้เราจะตีลงแค่ทีเดียวนะครับ ในรอบนี้เราจะตีลงแค่ทีเดียวแต่ในรอบที่จะจบเราจะตีลงลงขึ้นขึ้นลง เหมือนกับท่อนอื่นนะครับ ในท่อนจบมันจะมีอยู่สัก 2-3 รอบนะครับตรงนั้นแต่ในรอบนี้เราตีลงแค่ทีเดียวก่อน I อยากฮู้ you have have ลงคอร์ด G นะครับ I เราลงคอร์ด F I อยากฮู้ you have have ลงคอร์ด G have a boyfriend บอลงคอร์ด C คอร์ด C ก็กลับมาตี ลงลงขึ้นขึ้นลงเหมือนเดิม บอ เป็นคอร์ด C 2ห้องนะครับตรงนี้ ตรงบอเป็นคอร์ด C 2ห้องบอ ตาตาลงคอร์ด F นะครับตาบ่มีไอขอลงคอร์ด G ขอ telephone number เบอร์ลงคอร์ด C เบอร์แน่ ก็จะเป็นคอร์ด C 2ห้องเหมือนกันนะครับตรงนี้ตรงเบอร์แน่ มักลงคอร์ด F มักเจ้าหลายแต่บ่มีมีลงคอร์ด G มีปัญญาสิทำลาย ไล่ลงคอร์ด E minor ลายคำแปลงแห่งภาษาสาลงคอร์ด A minor สา อูโตแก่เพียงเพียงลง D minor นะครับ เพียงว่า เป็น D minor 2ห้องนะครับตรงนี้ เพียงว่า But like now now ลงคอร์ด G now คอร์ด G ตรงนี้เราจะตีแถมไปทีเดียวนะครับ มันจะเป็น2ห้องแต่ว่าห้องที่2เราตี ลงทีเดียวนะครับ But like now I have love in พัทยา ยาลงคอร์ด C เหมือนกันนะครับเหมือนกับคอร์ด G เราตี แถม C ลงไปอีกทีหนึ่ง มันก็จะเป็น2ห้องแต่ห้องที่2เราจะตีลงแค่ทีเดียว I have love in พัทยา I meet you every time แล้วก็ไปต่อในท่อน I love you in every time เดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้ก่อนนะครับในท่อนนี้ ก็จะยาวนิดหนึ่งนะครับ I อยากรู้ you have a boyfriend บ่ ถ้าบ่มี I ขอ telephone number แน่ มักเจ้าหลายแต่บ่มีปัญญาสิทำลายกำแพงแห่งภาษา ผู้โตแก่เพียงว่า But like now I have love in พัทยา I meet you in every time you คืองามแต่นอนางเอ๋ยเราก็มาลงคอร์ด C ตรง I miss you นะครับ ลงตรง I นะครับ I meet you in every time you แล้วก็ลง C อีกห้องหนึ่งตรง you you คืองามแต่นอนางเอ๋ยแต่นอน้องเอ๋ยไม่ใช่นางเอ๋ยโทษนะครับ you คืองามแต่นอน้องเอ๋ย you แล้วก็ you ลงคอร์ด F นะครับ you want go ไปเที่ยวกับ I ไปเบิงไปเบิงเบิงลง F อีกห้องหนึ่งเบิงบังไฟพญานาคบอ ตะตะลิโตนตะลง G นะครับตะลีโตนไอในทอไอแล้วก็มาลง G อีกห้องหนึ่งตรง I I เว้าอังกฤษได้ซ้ำนี่นี่ลงคอร์ด C คอร์ด C ก็สองห้องเหมือนกันนะครับตรงนี้ นี่ I อยากฮู you have แล้วก็กลับไปซ้ำ I อยากฮู you have a boyfriend บอก เดี๋ยวดูติดๆในท่อนนี้นะครับ เสียงอาจจะแหบไปหน่อยนะครับขอไปด้วย I meet you in every time you คืองามแต่นอน้องเอ๋ย You want go ไปเที่ยวกับ I ไปเบิงบังไฟพญานาคบอตาลีโตน I แต่นอ I เว้าอังกฤษได้ซ้ำนี้ I อยากฮู you have a boyfriend บอ ว้าว แล้วก็กลับไปซ้ำตรงนั้นนะครับ ก็ซ้ำน่าจะได้นะครับน่าจะ ไม่ต้องทำซ้ำให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อในท่อน เรียนจบมาแค่ป.4 ว่าวอังกฤษได้ซ้ำนี่ ไปต่อในท่อนนั้นเลยนะครับ ลงคอร์ด C ตรงคำว่าเรียนเลยนะครับเรียนจบมาแค่ป.4 ว่าวลง A minor ว่าวอังกฤษได้ซ้ำนี่ไผลง D minor ไผสิว่ากะสร้างที่ความลง G ความอูอายมีซ้ำนี่เรียนกับบสูงแล้วก็มาลงคอร์ด C ตรงเรียนอีกแล้วนะครับ เรียนกับบสูงเงินกับบมีดั้งกับบโดงลง A minor ตรงดั้งดั้งกับบโดงกามก็ใหญ่แต่ลง D minor แต่บอกเลยว่าความจริงใจละ I ลงคอร์ด G I บอกแพ้ฝรั่งเด้ say แล้วก็ไป say hello เดี๋ยวเราดูติดๆในท่อนนี้ก่อน เรียนจบมาแค่ป.4 ว่าวอังกฤษได้ซ้ำนี่ไปสิว่ากะสร้างที่ความหูอายมีซ้ำนี่เรียนกะบ่สูงเงินกะบ่มีดังกะบ่โด่งกามกะใหญ่แต่บอกเลยว่าความจริงใจละไอบอกแพ้ฝรั่งเด้ Say hello my darling เรามาลงคอร์ด C ตรง C นะครับ Say hello my darling ดาดาลง A minor darling you turn let me down down ลง D minor down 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 ได้ได้ลงคอร์ด G ได้ดาดีดง คงต้องกลับไปเรียนเสริมลงคอร์ด C ตรงคงต้องกลับไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มเติมลง A minor ตรงเรียนเรียนเพิ่มเติมเรื่องภาษาสักลงคอร์ด D minor สักวันไอสิกลับมาถ้าไอก่อนนะต้าเราลงคอร์ด G ตีลงมาทีเดียวนะครับในตรงท่าถ้าไอก่อนนะ แล้วก็ค่อยกลับไปซ้ำ I อยากรู้ you have a boyfriend บอในท่อนนั้นนะครับ ดูติดๆในท่อนนี้นะครับ Say hello my darling you can take me down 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 ได้ดาดีดง คงต้องกลับไปเรียนเสริม เรียนเพิ่มเติมเรื่องภาษา สักวันไอสิกลับมา หาไอก่อนนะ I อยากรู้ you have a boyfriend บอ แล้วก็กลับไปซ้ำในท่อนนั้นนะครับ ก็น่าจะได้นะครับสำหรับเพลงนี้ก็ลองฝึกกันดูนะครับ ถ้าใครกรีดไม่ได้ก็ตีลงไปเลย ถ้าใครยกตอน ตีขึ้นไม่ได้ก็ไม่ต้องยก เอาแบบถนัดกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะค่อยๆพัฒนาไปเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย